ณสถานที่ในป่าแห่งหนึ่ง ไอ้นายถอยไปถอยไปเร็ว ส่วนมึงมาช่วยกูหน่อย ก็เลยครับ ตอนนี้มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างนอก ช่วยทีเดี๋ยวฉันจะช่วยตรงนี้ เฮ้ย ไม่ว้า แอ ให้เสียงภาษาไทยโดยแป๊ะโรบอก อ้าวเรารอดเฉยเลย เอ้ยเกิดอะไรขึ้น กำลังดูแขนตัวเองอยู่ ไม่พากไอ้เหี้ย ลงอย่างนี้เลย
ไม่พากันเหรออันเนี้ย
เอ้ยอูเป็นอะไรไอ้อูเป็น
ทำไมเป็นเงี้ย
<laughs> ไอ้อู
เฮ้ยอู
มึงเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเจ็บไงเราเจ็บไง
เฮ้ย อ๋อเราค่อยๆลุก ไอ้ที่ลืมอ่าน
อ้าว
มันบอกว่าเวลา
ศูนย์จุด
เฮ้ยปอนเห็นขาตัวเองแบบ real time ด้วยมึงดูดิ แบบนี้ทำมาดีนะเนี่ยดูดิ มันเห็นคนด้วยนะเว้ยข้างในตู้อะว่าใครเข้าอยู่อะ
ไม่เห็น
กูยังเห็นหน้ามึงสีส้มๆเลย
ไหน
อุ้ย
อ้าวประตูอยู่เนี่ย
โอ้ยมี
เราต้องทำอะไรกันเนี่ย
ควันมีหมอกด้วยว่ะ
ไปทางไหนอะ
ไปทางไหนไม่รู้อะ ลัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับดิเฮ้ยเฮ้ยกลับก่อนนะกูลืม โอ้มึงอะมีตู้กันสองอันไอ้เหี้ยแย่เลย
คือบอกแล้วทำไมกู
มันไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสียงเรื่องยังอยู่ไปควาย ออกไปดูที่วัน
เอาไปดูอะไร เฮ้ยมีตู้กันสองอันจริงดิมึงเล่นได้สามคนแต่มีตู้กันสองอันเนี่ยนะ
คนนี้ต้องวิ่งหนีอะ
ไปต่อไปต่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
มาถึงกันแล้วถึงขวัญเลยที่ ลันแบ็กกูหาอะไรนะกูวิ่งกลับก่อน
ไอ้เหี้ยรันแบ็กเหี้ยเลยเฮ้ย เดี๋ยวนะทาง กระท่อมโอเค เผื่อเราต้องวิ่งกลับมาอีกไอ้เหี้ย มันไม่มีที่หลบที่อื่นเหรอวะ
ข้างขวานั่นนะไม่มีอะไรจริงอ่ะ
ถ้าเราวิ่งมันจะได้ยินไหม
มันคือเนินนี่มา อ๋อไม่
ตอนนี้เราหลงกันนะเราจำบ้านตัวเองไม่ได้ละ
เออจริง
อืมมันมืดอ่ะเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะกระท่อมเหรอ
แย่ละ
ห้องน้ำเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างไร
ด้าน
บ้าน
ด้านซ้าย
ขวาด้านขวาด้านขวาด้านขวา
ค่ายทหาร
เฮ้ย
ค่ายเหี้ยอะไรไม่รู้
โรงงานใช่ไหม
ที่ปั่นไอ้เครื่องนั่นไงตรงบนก่อนจะมีที่ปั่นไฟ
อ๋อปั่นไฟ
เปิดประตูนะ
เออติดอะไรอ่ะ
ประตูล็อกประตูล็อกประตูล็อก
เฮ้ยกูติดอะไรอ๋อ
อ๋อมันเป็น
มันไปไม่ได้
กูเก็บอะไรมาไม่รู้อ่ะของทหารนะ
อ๋อ
ไอ้เชี่ยทหารตายแต่
ปืนไหม
เฮ้ยเชี่ยนี่
เอ้ยมีทุบได้ด้วย <laughs> อย่าดิอูเฮ้ยอ้าวได้เหรอเข้าไปดู
อ่าเอ้า ทุบได้ทุบได้
ไปดูเข้าไปดู
เฮ้ยกูเจ็บกูต้องใช้แบนเดดกูทุบแขนหัก
นี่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 โอ้โห
เฮ้ยคอมพิวเตอร์เปิดได้เนี่ย
กดหนึ่งเพื่อฮีลโอเค
สวัสดีคอมพิวเตอร์ input
อ๋อมันจะไม่ตายแต่มันจะเจ็บก่อน
อุ้ย
ฮะ แย่แล้ว
ไอ้เชี่ยนี่
กูทำอะไรลงไปเหรอ
มึงทำอะไรลงไป
เนื้อเรื่อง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  อ๋อมึงเปิดเครื่องปั่นไฟ หรือมึงปิด มึงทำพังไอปอน
ฮะกูทำพังเหรอ
เชี่ยนี่
เอ้า
เฮ้ยทำไมยิ้ม
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยทหารยังมีคนอยู่ยังมีทหารอยู่
เฮ้ยไปช่วยทหารดีกว่า
ได้แบบยิ้ม ไม่มันตายห่าแล้ว
เฮ้ยมันเดินเข้าข้างในได้อู
เฮ้ยเข้าไปได้แล้วเหรอ
ไหน อ๋อเมื่อกี้มันเข้าไม่ได้ใช่ไหมโอเค
ขึ้นได้ไหม
สิ่งแรกที่เราต้องหาคือที่หลบเว้ย เฮ้ยมีปืนตรงนี้ด้วย
ไหนเก็บได้ไหม
ไม่ได้วะ
ห้ามสู้กลับเนี่ย
ไม่กระสุนไม่มีไงมันเปิดรังแม็กมาหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยทหาร แล้วเราต้องทำอะไรต่ออ่ะไม่มีเขียนอะไรบอกอ่ะ
ก็ ไม่มันก็คือเดินหาของอ่ะ
มี
อ้าวอ้าว อยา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 ไม่
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่ ไม่
เฮ้ยแย่แล้ว
เอาละ
ปิดไฟก่อนเฮ้ยอูรอดอยู่เนี่ย มึงรอดได้ไงวะ
กู
<laughs> ฮะ
มึงเห็นมันปะ
มึงเห็น ไม่เห็นมึงเห็นอะไรวะ
มันวิ่งตามเว้ยแต่ว่าเราวิ่งพ้นแบบระยะมองเห็นมันจะ หน้าจอมันจะหยุดสั่นอะ
อุ้ยอุ้ย มันบอกให้หาอะไรมาตรงเครื่องปั่นไฟอ่ะ
ไหนกดได้ไหมกด
เนี่ยกด E อ่ะ
I can't fix my man I should talk to that guy
เฮ้ยอะไรอะอะไรแดงๆตรงนั้นน่ะ
อ๋อต้องคุยกับกาย เราต้องคุยกับไอ้ทหารนั่นน่ะ
ไอ้ทหารคนเมื่อกี้อ่ะ
ไปทางนี้ไปทางนี้ตามมา เฮ้ยนี่กับดักปะวะ
เราเดินเข้าไปดูดิ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวใครตัวมันก่อนตอนนี้
เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บไม่เอาแล้วเจ็บ
เออเออ
เจ็บ
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยดี เออ
โอ้
ไม
มาจริง่ อะไรอ่ะใครตาย
กูตาย
เกิดใหม่ไว้
เหลือสองชีวิต
ไอ้เหี้ย
แล้วมันไปไหนแล้วอ่ะคือมันตีมึงทีเดียวตายเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่อะมันจะวิ่งเรื่อยใส่ตูดแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค เสียงใครอ่ะไม่แก้ใครเสียงใครเดิน
กูได้ยินปะ
ได้ยินเดินใหม่ดิ ไอ้เดินไอ้เหี้ยแล้ว
คนละตีนกัน
ใส่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้านั้นไอ้ปอนมึงเหรอหันหลังมาดิ
ใช่ใช่กูเอง
ไม่ใช่ละ
กูเอง
ไปที่รถกระพริบอันหน้านั้นปะ
แปะมันอยู่ไหน
ผีบ้า
เบอร์เกอร์ผีบ้า
ไม่ไม่ไม่ไม
แม่มึงเห่รอไอ้สัตว์ไม่ถ้าเกิดเราผีอ่ะมันจะโดนเลื่อนเรื่อยๆเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่า มึงตันแล้วมันผลักมึงล้มมึงตายเลยเลือดกูเตรียมผลักกูล้มแล้วเอาเลือดแทงหัวเลย
เฮ้ยตัวนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ขึ้นได้ป่ะ
ปอไอ้ควายรอกับว่าแม่มึงเหรอ
เฮ้ย
กูสาห์ลงมาแม่งวิ่งมามันเห็น มันกระดึบกระดึบ
เฮ้ย
เฮ้ยปอน
เฮ้ย
นี่นี่นี่
มึงตายเหรอเมื่อกี้
กูไม่ตายกูไม่ตายกูหนี
แพ้ตาย
กู
มาได้
สองรอบแล้ว
ตายสองรอบแล้ว เขียที่มึงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
ยากอีกไกล
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวกูติดไอ้เหี้ย
วิ่ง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  run run run
แยกย้ายแยกย้ายกัน
วิ่ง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 หยุดยังหยุดยังหยุดได้แล้ว
ยังไม่หยุด หยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดได้แล้วเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วโอ้โอ้โอ้พักกันนะโอ้ย
แย่แล้วไป กูขอโทษนะมันมา
ไอ้เหี้ยหนีมาครึ่งแมปอะ
กูยังไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เหี้ย ไม่อยากไปฉายขึ้นมาแล้วเฮ้ยนั่นใครอะ ปอน
ฮะ
ปอน เนี่ย
อ๋อ พารีบหาเลยว่ะโอ้กูรู้สึกไม่ดีอะ
มันคือทางเมื่อกี้อะที่กูที่วิ่งมา เนี่ยตรงนี้มีไฟแต่กูเข้าไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเราส่งสัญญาณมอสได้นี่ ไฟอะ
ไหน
ดูดิเห็นไหม
ไม่เอาอะไอ้สัตว์เปิดเปิดปิดปิดเดี๋ยวมันก็มาอีก
นะถ้ากูถามว่าพวกมึงอยู่ไหนพวกมึงลองทำแสงดิ
บูมีแต่
ถ้าอยู่หลังกูอะ
กูอยู่ในเต็นท์อ่ะ
กูได้ยินเสียงแปลกๆมันดังเกิน
มันเล้าลมเนาะ
เฮ้ยนี่ไงทหารยิ้ม
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นเจอ
คุยกับมันคุยกับมัน
ทหารยิ้ม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครอะที่โดดอะ
อะไรด้านบนอ่ะ อะไรด้านบนอะไรด้านบนอ่ะ
ใครโดดอะ
เฮ้ย เราโดดไม่ได้นะเว้ย
ไม่รู้
กูโดดไม่ได้เราบอกโดดไม่ได้
จริง จริง
เฮ้ยแย่ละแล้วใครโดดเห็นใช่ไหม
เมื่อกี้มันอยู่บนหลังคาแล้วคืออะไร
เฮ้ย
โอเค
อ๋อมันต้องกดค้างด้วยเฮีย
ยูดา
โอเคมันอยู่ตรงนั้นโอเค
มันต้องกดค้างด้วยโอ้
ไอ้ที่มันสปอนตรงกูเลยอะคือมันวิ่งเข้าเราเว้ย แต่มันสปอนตรงกูอะหนีไม่ทัน ไอ้
มันโดดได้เฮียมันโดดข้ามเต็นท์ไปเลยเฮีย
ฆาตกรใช่ไหมที่โดดอะ
เออ
เออเฮ้ยกูอยู่ข้างหลังมันเลยอ่ะ
หืม
ไม่กูนั่งอยู่ยองๆอยู่ข้างตรงข้ามกับมันเนี่ยกูเห็นมันติดกำแพงอยู่ด้วยเชี่ย
มันตีกำแพงอยู่เหรอ
มันมองหน้าอยู่อะมันมองหน้ากูแต่มันไม่เห็นกูอะ
เออมันติดอยู่ข้างๆกูเลยอูตรงที่มึงตายเมื่อกี้มันไม่ยอมไปไหนเลยมันบั๊กเหรอว่ามันบั๊กว่ะ
มันปีนมาแล้ว
ก็เฮียมันอยู่ที่เดิมอยู่
ฮะ
อ้าว เนี่ยเสียงก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่เนี่ยอยู่ข้างกูเลย มันติดอ่ะ อ้าว
เฮ้ย
ได้เหรอ
โอ้โห
ไอ้เป๊ะ
โอ้โหเชี่ย
ไอ้เป๊ะ
เชี่ย
เดี๋ยวไอ้เป๊ะ
ช่วยกูด้วย
คือไงอ่ะมันไล่มึงแบบมันไล่มึงแบบอันนี้เลยเป๊ะ
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยโนโนโน
เฮ้ยมันเฮ้ยอ้าอ้า
กูขอโทษกูขอโทษ
ไอ้เหี้ย
น่ากลัวน่ากลัวยิ่งนะ
ไปยังวะกูจะซ่อมเครื่อง
มันเกิดไม่ได้ตลอดอ่ะมันน่ากลัวจัด
เฮ้ยอีอ๋อซ่อมได้เลย อ้าว แย่ละ
โอ้ยเชี่ยโอ้ยสัตว์เอ้ยเชี่ยโอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเชี่ย
โอ้กู
กูจะตายแล้ว
เฮ้ยแพ้กับขนาดกูหลบอยู่ในเต็นท์แล้ว
โอ้ไม่โอ้ จุกจุกอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง พวกมึงตายหมดแล้วเหรอโอ้ถ้ามันจะมีอันนั้นให้กดไหมเครื่องอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยสองอันแล้ว ไงต่อ
ทำไมหน้าจอดำ
เฮ้ย
เฮ้ยหายแล้ว
กูว่าตายไม่พ้นนะมึงก็ไม่พ้นแถวนี้แหละ
เอาปืนมายิงมันดิเฮ้ยอย่ายิ้มดิ อ๋อแต่ ไอ้เหี้ยเลือดตา
กูว่าคลิปมึงติดเหลืองแน่บอล
โอ้จบละ
บัตรมูนแอคทีฟ
จบละ
ลง YouTube ไม่ได้เนี่ยเลือดสาด
นั่นดิ
มันบอกว่าบัตรมูนแอคทีฟคืออะไรวะ
แดงพาลามเลย
โอ้ยเชี่ย
นี่ไงบัตรหมุน
หมายความว่าไงอ่ะ
แบบคำว่าบันๆแล้ว <laughs> ทำไมไอ้แป๊ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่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 
เฮ้ย ซ่อม
ซ่อมสองเครื่องสุดท้ายโอเคโอเค
ไอ้แป๊ะดีแล้วนี่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละกูไปซ่อมเครื่องให้
เฮ้ยจุก
เครื่องนี้เสร็จแล้ว
จุกดิ ไม่นะ stamina กูจะหมดแล้ว stamina กูจะหมดแล้วเฮ้ยทำไมมันเกินไปละ
เออ
เฮ้ยกูหลบละไม่เห็นกูหรอก
เฮ้ยมันล่าใครอยู่อ่ะ
มันละขายไปละ แพ้เข้าเต็นท์
เต็นแม่มึงไอ้ควายเอ้ยกูแตก
แพ้
เฮ้ยโซโต้
แย่แล้ว
เต็นแม่มึง
กูเห็นวิ่งมาหน้ากูเลยอะ
เต็นแม่มึงไอ้ควายเอ้ย
ไอ้แพ้ไม่นะ
ไอ้เหี้ยแม่ตายเต้เต้
เต็นพ่อเต็นแม่มึงอ่ะ
เต้ เต้
ต้องออกไกลๆหน่อยแล้วก็เข้าเต็นท์อ่ะ
เต้
แย่ละไอ้แพ้เหลือศูนย์แล้วเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้เปล่า นี่ไงอู
ไหน
กูซ่อมเองอย่ามานะอย่าเพิ่งมา โอเค
โอเค
โอ้ ขอไปด้วย
ไอ้
เหี้ยเลย
กูไม่
เฮ้ยกูใจเครื่องแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
ออกไป
ตัดพ่อตัดแม่มาปอกไปไกล เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเลือดตายเลยไส้ทะลักกูได้ยิน หาเครื่องทายไม่เจอว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยกูเจอละ มันมีกี่ด่านวะ
ถ้าจบนี้แล้วมันมีต่อเดี๋ยวเราออก โอเคซ่อมเสร็จละ
เขาวะ ไปไหนอ่ะ ซ่อม
ไม่ต่อ
เราต้องรออะไร
รอกูเกิดใหม่มั้ง
Retrieve radio from soldier ต้องเอา radio จากทหารงั้นเราเริ่มใหม่ไหม
อ่า
อ้าว คนหนึ่งนะตัดเข้า cutscene
อ้าว
เออไม่มีหัว อันนี้
หรือมันใกล้จบแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะมัน demo อ่ะ ไอเชี่ยมือกูเป็น ไม่เอาวะ จบกันไปแล้วครับสำหรับ CHAIN
จบแล้วเหรอจบแล้วล่ะไอ้แค่ตายอ่ะ
อ๋อมันมีแค่นี้แหละคือซ่อมไฟเสร็จเก็บวิทยุ จบละ
มันมีเล่นกับคนด้วยนะเว้ย
อย่าเลย